ที่เพิ่งนำเสนอจบไปเมื่อตะกี้นะครับ เป็นการประเมินและก็ทำแผนพัฒนาเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพตามกลุ่มงานนะครับ ทีนี้ในส่วนที่จะนำเสนอต่อไปเนี่ยนะครับเป็นการบริหารความก้าวหน้าในอาชีพตามโครงสร้างขององค์กร หรือว่า succession plan ที่จริงแล้วกระบวนการก็จะคล้ายกับที่ได้ดำเนินการไปแล้วเพียงแต่ว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนี่ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองว่าในส่วนแรกวางแผนความก้าวหน้าตามกลุ่มงานนั้นเนี่ยนะครับยึดกลุ่มของงานหรือ job family เป็นหลักมักจะไม่ใช่ตำแหน่งระดับสูงอย่างที่เราทำความเข้าใจตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับแต่อันนี้ก็คือกลุ่มที่เป็น successor ตามตำแหน่งในโครงสร้าง ซึ่งมักจะเป็นผู้บริหารระดับสูง ก็กระบวนการก็เริ่มเหมือนกัน มีการเอาตัวบุคคลเป้าหมาย ซึ่งเราทำ first screen มาจากการดูผลงานในอดีตของเขานะมาเป็นตัวตั้ง เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการประเมิน หยิบสมรรถนะชุดที่เป็นของตำแหน่งที่เป็นเป้าหมายจะไปมาทำการประเมิน การประเมินนี้อาจจะเป็นประเมินโดยผู้บังคับบัญชา หรือประเมินแบบ360 องศา หรือก็ครึ่งทางก็คือ 180 องศา ก็คือไม่ครบทุกมิติก็ได้นะครับ อยู่ที่ความพร้อมขององค์กร การประเมินในขั้นตอนนี้นะครับ บางองค์กรก็สามารถที่จะใส่เครื่องมืออื่นๆนะครับที่ไม่ได้ถูกแนะนำให้สร้างอยู่ในระบบการบริหารความก้าวหน้าในอาชีพในบทเรียนนี้ อาจจะสามารถซื้อ personality test ที่มีอยู่ในตลาดที่ในวงการการพัฒนาผู้นำโดยทั่วไป หรือแบบทดสอบที่เป็น leadership style ต่างๆ เพื่อจะมาเป็นข้อมูลประกอบด้วยก็ได้ อย่างเช่นทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่าบุคคลท่านนี้มี learning style นี่เป็นยังไง มีวิถีความคิดความชีวิต attitude ต่างๆ ต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าในฐานะของผู้สอนตอนนี้นะครับ ถ้าท่านอยู่ในองค์กร ท่านสร้างเครื่องมือและใช้อย่างเข้มข้น เท่าที่แนะนำให้สร้างอยู่ในบทเรียนในวิชานี้ก็เพียงพอแล้วที่ท่านจะได้ใช้ในการประเมินสกรีนหาผู้มีความก้าวหน้าในอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง successor หรือให้เติบโตตามกลุ่มงานทุกอย่างครับ มันมีความพร้อมและเพียงพออยู่แล้วครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเครื่องมือในทางการบริหารแบบนี้ทั้งหมดก็มีความคลาดเคลื่อน มีโอกาสจะคลาดเคลื่อนแต่เพียงแต่เราจะบริหารจัดการให้ความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้ ซึ่งข้อแรกก็คือทำให้เครื่องมือนี้นะครับผู้ใช้เนี่ยเกิดความเข้าใจอย่างดี ง่ายต่อการใช้งานนะครับเป็นประเด็นแรกเลยที่จะช่วยได้ อันที่2ก็คือการสื่อสารซักซ้อมให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ โดยเฉพาะวัตถุประสงค์ของการใช้งานว่าเราเอาไปใช้เพื่อทำอะไร ข้อที่ 3 ก็คือการประเมินเนี่ยจะต้องอิสระไม่มีความกดดัน ไม่มีการคุกคาม ไม่ทำให้ผู้รับการประเมินก็มั่นใจว่าข้อมูลเป็นความลับถูกใช้งานและใช้เพื่อผลทางการพัฒนาความก้าวหน้าในอาชีพ เท่านั้นไม่ใช่ใช้เป็นอย่างอื่นนะครับหลังจากที่ได้ผลประเมินแล้ว ก็เช่นเดียวกับการวางแผนความก้าวหน้าในอาชีพตามกลุ่มงาน ก็คือไปวิเคราะห์แก็บช่องว่างระหว่างสมรรถนะที่เป็นของตำแหน่งที่เราจะไป ที่เราจะสร้างให้เขาไปนะครับกับความเป็นจริงที่เขามีอยู่ปัจจุบันนี้ แล้วก็ทำเป็นแผนพัฒนาขึ้นมา แผนพัฒนาก็จะถูกใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อให้เขามีโอกาสได้เติบโตก้าวหน้า เช่นเดียวกันนะครับ การสร้าง successor ก็เป็นเรื่องลงทุนระยะยาวและใช้ทรัพยากรมากทำนองเดียวกัน เพราะฉะนั้นการประเมินความสนใจในเชิงความก้าวหน้าในอาชีพก็ต้องถูกใช้อย่างเป็นทางการ ซึ่งในวิชานี้ก็นำเสนอว่าในจำนวนเครื่องมือในการประเมินความสนใจในความก้าวหน้าในอาชีพ ซึ่งมีหลากหลายเครื่องมือพอสมควรนี้นะครับ เราเลือกใช้เครื่องมือที่เราคุ้นเคยที่สุดก็คือเรื่องของการสัมภาษณ์อย่างมีโครงสร้างกำหนดแนวคำถามไว้ก่อนนะครับ ซึ่งก็มีการได้แสดง role play ให้ท่านเข้าใจไว้ในตอนก่อนแล้วด้วยครับ